ดูนะครับว่าเป็นเหรียญแบบ ที่ตกลงกันหรือเปล่านะครับ อืม เป็นเหรียญ ตัวเปล่านะครับ แต่ก็คือ พื้นอ่ะผิวอ่ะมันใช่อยู่แล้วแหละ แต่ว่าขอบมันจะมนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักนะครับ โอเคนะครับ น้ำหนักโอเคนะครับ เหรียญนี้ แปดจุดสี่แปด นะครับ น้ำหนัก ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่านะครับ ของเหรียญสิบบาท สองสีนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ลงขายอยู่นะครับ ลงขายในกลุ่ม ลงขายเหรียญละ สามร้อย บาทนะครับ ก็โอเคนะครับ ราคาประมาณที่ผมรับซื้ออยู่พอดีเลยนะครับ ก็ ก็ซื้อ ซื้อมาเก็บเล่นๆนะครับ <laughs> เหรียญสิบบาทตัวเปล่านะครับ ผมก็มีอยู่นะครับ มีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ แต่เหรียญนี้ขอบ ขอบจะมนๆสักนิดนึงนะครับ แต่ก็คือ ก็ดูแท้นะครับ เหรียญนี้น้ำหนักก็ ก็โอเคนะครับ น้ำหนักก็ยังอยู่ที่